หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การใช้ประโยชน์ระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ 1 แนวทางการนำระบบคลาวด์มาใช้ภายในองค์กร ในปัจจุบันการใช้งานการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ Cloud Computing เป็นที่นิยมกันมาก มีหลายองค์กรนำระบบคลาวด์เข้ามาใช้งานกันมากขึ้น ซึ่งระบบคลาวด์มีแนวทางหลัก 2 แบบคือ 1. การใช้คลาวด์แบบสาธารณะ Public Cloud 2. การสร้างคลาวด์แบบส่วนตัว Private Cloud 2. ประโยชน์ของระบบคลาวด์ที่ใช้ภายในองค์กร การนำระบบ Cloud Computing มาใช้ในองค์กร เพื่อจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ทั้งข้อมูลการซื้อขาย ข้อมูลลูกค้า รวมถึงข้อมูลผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของธุรกิจ เรียกระบบนี้ว่า Infrastructure ซึ่งเทคโนโลยีคลาวด์เข้ามามีบทบาทในส่วนนี้ ในฐานะ IaaS เมื่อธุรกิจมีศักยภาพในการทำซอฟต์แวร์ สามารถนำซอฟต์แวร์ไปทำงานระบบคลาวด์แบบ IaaS หรือ PaaS 3. ระบบและการปรับใช้คลาวด์ประเภทต่างๆ การนำประโยชน์ของระบบคลาวด์มาใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพ ต่อมาควรทราบถึงระบบคลาวด์และแนวทางในการเลือกงานว่าประเภทใดที่ควรเปลี่ยนไปใช้บนระบบคลาวด์ เนื่องจากแต่ละองค์กร มีระบบงานหลากหลายงาน แต่ละงานจะเหมาะกับระบบคลาวด์ต่างชนิดกัน เช่น Software as a Service SaaS คลาวด์ที่ผู้ใช้บริการกันทั่วไปเป็นเพียงรูปแบบซอฟต์แวร์ของ Cloud Technology 4. ลักษณะที่เหมาะกับการนำระบบคลาวด์มาใช้งาน 4.1 งานที่ต้องให้บริการและรองรับผู้ใช้งานจากทั่วโลก 4.2 ระบบสำรองกรณีเกิดภัยพิบัติ Disaster Recovery 4.3 ปริมาณงานที่ไม่แน่นอนหรือไม่สามารถคาดเดาได้ Unpredictable workloads 4.4 ความสามารถในการขยายเพื่อรองรับผู้ใช้จำนวนมาก Scalability 4.5 งานที่ต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ Storage 5. การนำประโยชน์ระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆมาใช้ภายในองค์กร ระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆหรือที่เรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าชื่อ การประมวลผลแบบคลาวด์เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีวิวัฒนาการมาจากแนวคิดดั้งเดิมเกี่ยวกับเรื่องของ Time Sharing ที่เคยมีมาในอดีต มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการกับปัญหาของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศภายในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิ 6. ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ ระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ Cloud Computing สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน เช่น การใช้ Facebook Gmail Dropbox หรือแม้แต่ Google Calendar สิ่งเหล่านี้คือแอปพลิเคชัน Application บนคลาวด์ทั้งหมดทำให้เข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกอุปกรณ์ จบการนำเสนอขอบคุณที่เข้ามารับชม